อร่อย เอาจริงดิ นี่ชื่อเกมเหรอเนี่ย กูหวังว่ากูจะไม่ได้โหลดไฟล์ผิดตัวนะ เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีสู่ช่วง test Game ชาวบ้านของ P Trick ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่าอร่อย ใช่ นี่แหละชื่อเกม แต่ก็นะ แต่สำหรับใครที่อยากจะโหลด demo ไปลองเล่นอันนี้คือจะบอกว่าทางเจ้าด้าที่เขาเป็นผู้พัฒนาเนี่ยเขายังบอกว่า demo ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ให้ทางนี้เป็นหนูลองยาเฉยๆ ก็ประมาณนั้นแหละ ไว้ถ้าสมบูรณ์แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วนะ เอาล่ะเข้าเกมลองเล่นดีกว่า ตั้งชื่อตัวละคร กด Z เพื่อเลือก กด X เพื่อลบ โอเค ทำไมมันวักแปลกๆวะ ช่างแม่งแล้วกัน ชื่อพิทิกยืนยัน ยืนยัน ครอบครัวของฉันเปิดกิจการมานานแล้ว ร้านของพวกเราก็เป็นร้านอาหารปกติ แต่พอร้านอาหารส่วนใหญ่เปลี่ยนรูปแบบการขาย ร้านของพวกเราจึงโดดเด่นมาก ผมชื่อทิก และนี่ก็เป็นปีที่สองที่ผมสืบทอดกิจการ อ๋อ จริงจังอยู่ จริงจังอยู่ ได้ได้ได้ คนนี้คือลูกค้าของคุณ คนไหนวะ หัวขาวหรือหัวแดง ลองเข้าไปคุยกับเขาดูสิ ใครก่อนนี่ถามเนี่ย
ซ้ายขวาขึ้นลงในการเดิน Z เพื่อสำรวจ X เพื่อหยิบของกระเป๋า
โอเค ขอบคุณที่บอกนะ แต่ยังไงซะ rpgmaker ก็คงไม่มีปุ่มเยอะอะไรมากมายกว่านี้หรอก อะ ขยับแล้ว โอเค หัวขาวคือเราสินะ หลังจากนั้นก็เดินไปหาคนแปลกหน้าที่บุกเข้าบ้านเราได้ละ อ่า เดี๋ยวนะ มีเปิดปิดเพลงได้ด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ เหมือนจะเป็นระบบทำอาหารแฮะ โอเค พี่ชาย เดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะ ปกติตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสำรวจเลย หืม แปลกแฮะ นั่งจิบไวน์ไป save เกมเนี่ยนะ โอเค พ่อหนุ่มหัวแดงได้เวลาคุยกับแกละ แต่ไม่ขอคุยธรรมดาแล้วกัน นายคือเชฟพิทิกใช่ไหม อืม ไม่ งั้นเหรอ ขอโทษด้วยละกัน ไม่ใช่แบบนั้นสิ เอ้า ตายเฉย มันก็มีให้เลือกก็เลือกดิวะ โอ้ เกมแม่งใจร้าย อ่าอ่าอ่าตอบแบบดีๆก็ได้ เนื่องจากฉันต้องเดินทางไกล ฉันเลยอยากจะได้ ไรแรดไอออน มันคืออะไรวะน่ะ ในราคา สองพัน ซี ภายในหนึ่ง แอคไอออน ทำให้หน่อยสิ อืม ไม่ งั้นเหรอ ขอโทษด้วยละกัน ไม่ใช่แบบนั้นสิ เอ้า ตายอีกแล้ว ถ้าเลือกแล้วมันจะเป็นแบบนี้จะให้กูเลือกไปทำไมเนี่ย อ่า ทำก็ได้วะ ไรเรดไอออน ได้จากการนำ small meat สองอันมารวมกัน ซึ่ง small meat จะได้จาก monster ทั่วไปในป่า หากคุณลืมสูตรอาหารสามารถเช็คสมุดทำอาหารใกล้ๆตู้เย็นได้ เมื่อพร้อมแล้วให้เดินออกประตูทางทิศตะวันตก โอเค นี่คงเป็นสมุดทำอาหารสินะ ทำอะไรได้มั่งเนี่ย อืมอืมอืมน่าจะใช้เตือนความจำได้อยู่ ไหนดูซิ ในตู้เย็นมีอะไรอยู่บ้าง เอ้า กดไม่ได้ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านี่เปิดร้านอาหารโดยไม่มี supply หรืออะไรเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าที่จะต้องให้ลูกค้านั่งรอกูไปล่ามอน เพื่อเอามาทำอาหารให้นี่นะ ถึงว่าแหละร้านอื่นเขาเปลี่ยนแนวกัน จะมีลูกค้าคนไหนเขานั่งรอกันเหรอปะโท โอเค ออกมาข้างนอกจริงด้วย ว่าแต่นี่อะไร ร้านอาหารตามสั่งเชฟพิทิก ไม่ต้องเข้ามาถ้าไม่คิดจะสั่ง อืม แนวไม่กระทั่งป้าย ไม่แปลกใจเลยที่จะไม่มีร้านอื่นไหนก็ทำแข่งกับร้านนี้ เป็นกูกูก็ไม่มาแดกนะบอกตรง คุยขยะทำไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย ทางลงใต้ดินอ่ะ ไม่มีเหตุต้องเข้า โอเค เอาล่ะลูกค้ารอนานแล้วไปล่ามอนดีกว่า ไปที่ไหนก็มีอยู่ที่เดียวจะให้ไปไหนอ่ะ ต้องการไปป่า เอ็ก ไอ ออน เหลืออยู่สิบ อาเธอร์ยังงงกับ mechanic เกมอยู่ ไปก็ไปวะ พื้นที่สำรวจ ในพื้นที่สำรวจจะมีโอกาสพบ monster มากมาย การกำจัดพวกมันจะได้วัตถุดิบในการทำอาหาร เมื่อออกจากพื้นที่ เอช พี กับ เอส ที ของคุณจะเต็มทันที Order List คุณสามารถเช็คออเดอร์ที่จะต้องส่งได้ผ่าน Order List โอเชื่อกว่าจะอ่านจบ monster แม่งเล่นกูละ ซึ่งจะอยู่ในกระเป๋าของคุณ อ่ะ อ่านจบแล้วมา เข้ามาเลยเจ้าวัตถุดิบทำอาหาร ใครก็แน่ที่ถูกกินในวันนี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูเลือก reset คืออะไรวะ โอเค skill ไม่มีก็ตีก็โง่ไปนั่นแหละ อ้าวเรียบร้อยได้แล้วมั้งเนี่ย Small meat โอเค อืม จะว่าไปตัวเราไม่มี skill อะไรเลยเหรอ ไม่มีจริงด้วย ยังกากอยู่สินะ ของติดตัวก็มีแต่อะไรวะเนี่ย โอเค ฟาร์มมอนต่อ การหลบหนีศัตรูบางตัวอาจจะร้ายกาจเกินกว่าคุณจะจัดการได้ เมื่อคุณเข้าต่อสู้คุณสามารถกด X หรือกดเมาส์ขวา เพื่อเลือกที่จะหนีได้ การหลบหนี การหลบหนีมีโอกาสไม่สำเร็จ จะเพิ่มโอกาสในการหลบหนีทุกครั้งที่คนหลบหนีพลาด ค่า เอ จี ไอ มีส่วนช่วยในการเพิ่มโอกาสการหลบหนีเช่นกัน ไม่หนีเหรอ อืม ลองตีดูหน่อยแล้วกัน โอเค ไม่น่ารอด งั้นกูหนีแล้ว อ่า หนีเฟล โอเค และตอนเชฟผู้ปรุงอาหารแสนอร่อยก็ตายห่าในป่า เมื่อคุณสลบคุณจะฟื้นใหม่ที่ร้านของคุณ โดยที่ไม่รู้ว่าใครแม่งเป็นคนลากคุณกลับร้าน และจะได้รับ debuff X H Hasted โดยไอ้ debuff บ้านี้มันจะลด เอช พี กับ เอส จี สูงสุดของคุณ และคุณสามารถแก้ debuff นี้ได้ด้วยการแดกโอมิลิตีตามนั้น คุณสลบไประหว่างการสำรวจ X Ion ลบสาม ส่วนคุณลูกค้าผู้ใจเย็นก็นั่งรอกูไปล่ามอนต่อไป ด้วยความหวังที่ว่าสักวันมันจะได้แดก ก็เพราะว่าร้านที่ให้คุณรอแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ด้วยเหตุที่ว่าไม่มีใครบ้าทำแบบนี้ยังไงล่ะ จากนั้นผมก็กลับเข้าป่าและไปฟาร์มมอนอย่างดุเดือดจนกระทั่งเจอไอมอนตัวเดิม ซึ่งรอบนี้ผมก็ตั้งใจหนีมันรัวๆแต่กว่าจะหนีได้ก็ เลือดเกือบหมดหลอดและเกือบจะได้วาร์ปกลับบ้านฟรีแล้ว จากนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีขนมปังนี่นาทำไมยิบไม่หยิบมาแดกวะ โอเคเลือดเต็มพร้อมลุย แล้วหลังจากที่ผมคิดว่าผมน่าจะหาของครบแล้วก็ได้เวลากลับไปทำอาหารให้แม่งกินสักที ยังไม่ได้อีกเลย นี่คือการจำลองเสียงลูกค้าที่รอผมไปฟาร์มมอนอยู่ หลังจากนั้นผมก็โยนเนื้อโง่ๆลงไปสองชิ้น และให้ mechanic ของเกมทำอาหารสุดอร่อยให้เขากิน คุณได้รับไรท์แรดไอออนหนึ่งชิ้น แอคไอออนเหลืออยู่สาม เอาล่ะกินซะจะได้เป็นเป็นภาระของลูกหลาน เออดูดีมากเลยขอบคุณนะเออนี่เงินที่ตกลงเอาไว้ ได้รับ สองพัน รีพุทเอสไอออนบวกหนึ่งเยี่ยมมากมีอีกหลายอย่างที่ควรจะต้องเรียนรู้แต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน นี่มัน tutorial หรือกูฝึกทหารใหม่เนี่ย ออกไปข้างนอกเพื่อปิดร้าน โอเคจบไปแล้วสินะวันวันหนึ่งจากนี้ก็คงเป็น free time ได้ออกไปเที่ยวที่อื่นบ้างนะนะ เอาล่ะจะปิดร้านละแต่เอ๊ะเดี๋ยวต้องไปปิดเพลงในร้านก่อนด้วยนี่นาจะได้ไม่เปลืองไฟ โอเคเรียบร้อย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเพลงยังเล่นอยู่วะ กลับไปดูดิ โอเคกลับเข้าร้านแล้วเอฟเฟกต์ปิดแล้วแต่เพลงยังเล่นอยู่ bug ละหนึ่งดอก เอาละปิดร้านตรงนี้สินะ โอ้เอฟเฟกต์เยอะเหมือนกัน การปิดร้านถือเป็นการจบวัน และเปิดร้านเพื่อเข้าวันใหม่ ระหว่างปิดร้านคุณจะสามารถไปยังร้านค้าได้จะยังไงก็ช่างแม่งแต่กูอยากกลับบ้านเอาหัวไปถ่ายหมอนแล้วตอนนี้ อ่ะนี่อะไรเนี่ย ร้านค้าสินะ สงสัยคงเป็นย่านที่เดินทางไปนั่นหรอมั้ง นะ เอางี้เลยเหรอ ร้านขายของตัวนี้เลยเนี่ยนะ ให้ตายสิ เงินสองพันนี่ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอเค หมวกโง่ๆหนึ่งใบ เสื้อโง่ๆหนึ่งตัว แล้วก็หมดตูด ว่าแต่ไอ้ augment ข้างล่างนี่มันคืออะไรเนี่ย augment คือพลังพิเศษเสริมบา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 โอเค ช่างแม่งไม่อ่านละ เอาของที่เพิ่งซื้อมาใส่ตัวก่อนดีกว่า จะได้ไม่ตายง่าย หมวกโง่ๆหนึ่งงาน ส่วนชุดก็ ชุดเดิมดีกว่าซะงั้น เออ เสียตังค์ฟรีอีกแล้ว ส่วนนี้คืออะไรเนี่ย ช่างแม่งแล้วกัน เงินจะหมดตูดอยู่แล้ว ส่วนร้านสุดท้ายก็ อืม ดูมีประโยชน์อยู่นะ แต่เงินกูหมดละ โอเค กลับบ้านกูดีกว่า เดี๋ยวนะ ไหนบ้านกูอะ เอ้า นี่กลับบ้านนอนไม่ได้เหรือเนี่ย ปิดร้านบ้านอะไรกลับบ้านนอนไม่ได้ ดูซิป้ายหน้าร้านทำอะไรได้มั่ง เดี๋ยวนะ แก้ชื่อเหรอ นี่สงสัยกูโซนมากไปมั้ยเนี่ย เออ แล้วแบบนี้กูจะปิดร้านกลับบ้านนอนได้ยังไงเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ เปิดร้านเหรอ คุณจะต้องรอลูกค้าในร้าน หากลูกค้าเข้าร้านมาตอนคุณไม่อยู่ เขาอาจจะกลับไป เอ้ยเดี๋ยว นี่เปิดร้านเลยเหรอ ไม่นะ กูยังไม่ได้กลับบ้านไปนอนเลย อ่า ลูกค้ามาละ เออขอโทษทีนะครับ เมื่อคืนผมไม่ได้นอน เพราะว่าผมไม่รู้ผมจะกลับบ้านนอนยังไง สวัสดี ได้ยินว่าคุณเป็นร้านอาหารตามสั่งที่อร่อยที่สุดในโลกนี้เลย ฉันก็เลยอยากจะลองฝีมือคุณหน่อยว่ามันดีจริงไหม เอาเป็นรักเรดไอออน โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ อ่าว่ามา เอาเป็นรักเรดไอออน โอเค ไปนั่งเดี๋ยวกูทำให้มึงแดก โอเค เหมือนของไม่พอ เดี๋ยวกูไปล่ามอนก่อนนะ อือหือ โชคดี สวัสดีที่ได้เจอ เมื่อกี้กูฟาร์มของมาแล้ว ขอตีดูหน่อย เอื้อตาย สลบไปในระหว่างสำรวจ เอ็ก ไอ ออน ลบสาม สวัสดีพ่อหนุ่มหัวแดง ฉันจะไม่ขอโทษที่ปล่อยให้คอยนะ เพราะยังไงแกก็พลาดตั้งแต่หลวมตัวเข้ามาร้านฉันละ โอเค ฟาร์มมอนต่อ สวัสดีไอ้นกบ้ากับสวัสดีเลือดที่เหลือครึ่งหลอด ได้เวลาสแปมหนีรัวๆแล้ว เยสรอดว่าเกือบตาย อ่าชิบหายลืมเติมเลือด ยังไม่ได้อีกเหรอ คงยากอ่ะ พวกกูตายรัวๆเลยอ่ะตอนนี้ เอาล่ะ ฟาร์มอนต่อ เฮ้ย เจอหีบ ออกไปอย่าขวาง ได้รับเกลือมาหนึ่ง อืม น่าจะดีละมั้ง โอเค ไอ้นกบ้านี่แหละ หนี ได้รับลักลี่และไอออนหนึ่ง น่าจะมีประโยชน์ละมั้ง โอ้ชิตลืมดูเลือด แดกนมปังแล้ว เฮือแดกไม่ทันตายห่า สวัสดีอีกครั้งพ่อหนุ่มหัวแดง ตอนนี้ เอ็ก แอล ลบสามแล้ว โอเค ตอนนี้ได้เนื้อมาสามแล้ว แต่เนื้อที่แม่งต้องใช้คือสี่ รออีกนิดนะพ่อหนุ่มหัวแดงเกือบได้แดกละ อ่า เลือดจะหมดหลอดแล้ว เติมเลือดแป๊บ โอเค ของครบแล้ว ได้เวลากลับไปทำให้แม่งแดกสักที โอเค ยัดเนื้อลงไปสี่ก้อน คุณได้รับ Lucky Rat Ion หนึ่ง แอคไอออนที่เหลืออยู่ลบสิบเอ็ด ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยม อ่านี่รับไปซะของที่มึงอยากเลย เยี่ยมเลยดูน่าทานมากเลยนะเนี่ย นี่เงินที่ตกลงกันไว้ สงสัยจะรอนานจนเพ้อไปแล้วมั้ง ได้รับ สามพัน ซีทิปศูนย์ รีพุทแอดไอออนบวกลบสอง อืม ตกลงมันบวกหรือมันลบอะ โอเค ลูกค้าหน้าโง่เข้ามาอีกตัวละ จะแดกอะไร ครั้งก่อนมันอร่อยมาก ฉันหวังว่าครั้งนี้ฝีมือนายจะยังเหมือนเดิมนะ มึงเป็นใครวะถามจริง เอาเป็น basic และไอออนหุบปากแล้วไปนั่ง เดี๋ยวกูทำให้มึงแดก โอเค basic ใช้เนื้อสาม เหลือเนื้อแค่สองไม่พอ โอเค เดี๋ยวมึงนั่งรอกูก่อนนะ เดี๋ยวกูไปฟาร์มมอนก่อน โอ้เชี่ยตัวบ้านี่อีกแล้วนี่ โอเค รอดแล้วไปฟาร์มตัวอื่นต่อ โอเค ของครบแล้วกลับ เป็นไงบ้างไอ้หัวเหลืองนอนานไหม มึงกำลังจะได้แดกเร็วๆนี้แล้วนะ ได้รับ basic rat ion หนึ่ง แอคไอออนเหลืออยู่ห้า อ่ะอ้าปากระยัดเข้าไป เออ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  เออเออเออ โอ้รอบนี้ได้เยอะแฮะ ดูเหมือนจะไม่มีใครมาแล้วปิดร้านดีกว่า กูว่านะ แค่ไปพลิกไพ่เปิดปิดหน้าร้านเล่นอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าก็มาละ รวยเว้ย อะไรที่ยังไม่มีซื้อแม่งให้หมด นาฬิกาเหรอ ดูเหมือนของที่ไม่มีประโยชน์ยังไงไม่รู้ ไม่เอาแล้วกัน โอเค เอาของที่เพิ่งซื้อมามาใส่เข้ากับตัว ชีวิตจะได้ดีขึ้น โอเค ได้เวลาหมุนป้ายหน้าร้านเล่นละ โอเค เปิดแล้ว รีบเข้ามาแดกเร็วพวกโง่ทั้งหลาย อ่ะ ใช่ไอ้หัวเหลืองคนเดิมปะเนี่ย โย่ ฉันได้ยินมาว่าร้านนายทำอะไรก็ได้เหรอ ร้านกูคือร้านตามสั่งไม่ใช่ร้านทำอะไรก็ได้ และเป็นร้านตามสั่งที่ชอบให้ลูกค้านั่งรอด้วย สนใจไหม เอาเป็นโอมิลิตีในราคาหุบปากแล้วไปนั่ง แล้วต้องรอให้เป็นด้วยนะ เข้าใจ ว่าแต่โอมิลิตีทำไงวะ โอเค ไข่สองกับเกลือสินะ อืม เหลือแค่เกลือที่ไข่ได้จากกาชาเมื่อกี้นี้ โอเค ต้องไปหาของเพิ่ม ว่าแต่ไข่นี่กูจะไปหาได้จากไหนวะเนี่ย โอเค รอก่อนนะ อีกนานเลยกว่ากูจะมา โอ้ชิตไอ้นกบ้านนี่ก็เลือดปีมหลอด โอเค กูไม่รอดละ โอเค ไปตายหาเมื่อกี้นี่มาไข่ยังไม่ได้สักฟองเลย รอต่อไปนะ โอ้ชิตกองโคตรเยอะ อ่า ไอ้นกบ้านี่อีกแล้ว แต่ดูท่าถ้ากูจะเอาไข่ต้องสู้กับมันแน่เลย ตีตีไปหน่อยแล้วกันเผื่อชนะ เออ skill หาอะไรก็ไม่มีกดอยู่ปุ่มเดียวนี่แหละ แล้วก็ตายห่า โอเค กูว่าโอมิลิตีมึงคงไม่ได้แดกแล้วแหละ ก็เพราะว่าตอนนี้มอนที่กูคิดว่ามันน่าจะมีไข่กูตีมันไม่ตายยังไงล่ะ เอาละฟาร์มต่อไปเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น ได้รับแอปเปิลสองลูก ว่าแต่นั่นใครวะหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ฉันมีของเท่านี้แหละ ถ้ามีไข่มาขายจะรู้สึกเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยแหละ อะดรีนาลีนช็อตกับเกลือ อืม เกลือนี่มันเกลือจริงๆ โอเค ฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะ ไม้ท่อนนี้ใหญ่เกินกว่าจะตัดด้วยดาบ แต่ถ้าจะตัดเธอให้ขาดก็ต้องตัดด้วยใจ อู้เย่ โอเค ไอ้ท่อนไม้นี้ก็คงตัวคั่นพื้นที่แหละนะ ถ้าอีเวนต์มาถึงก็คงไปได้แหละมั้ง โอเค เลือดจะหมดหลอด ไข่ก็ไม่ได้ สงสัยต้องกลับร้านมือเปล่าซะละ มีอย่างอื่นเต็มตัวแต่ไข่ไม่มี ยังไม่ได้อีกเหรอ ถ้าคุณมึงช่วยอยากแดกอย่างอื่นแทนโอมิลิตีได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย โอเค กูเจอไอ้นกบ้านี่แล้ว คราวนี้กูตีจริงจังแล้วนะ กดปุ่มเดียวเสียได้ทั้งเกม เย้กูตีได้แล้ว รอแม่งเกือบตายเลย โอเค ได้ไข่แล้วหนึ่งฟอง กูต้องไปหาอีกฟองสินะ โอ้ชิดลืมเติมเลือดกูหนีแป๊บ เย้รอบนี้รอดว่ะ โอเค รอบนี้มึงต้อง drop ไข่นะ ไม่ drop มึงเปลือง อะเฮือตายแป๊บ โอเค เมื่อกี้กูได้ฟองหนึ่งแล้วเหลืออีกฟองรอต่อไปนะ โอเค รอบนี้เลือดกูเยอะ จงตายแล้ว drop ไข่ให้กูซะ โอเค กูได้ไข่แล้ว กูสบายใจแล้ว ได้เวลากลับทำให้แม่งแดกกูดี ไข่หนึ่ง ไข่สอง และเกลือ คุณได้รับโอมิลิตีหนึ่ง เอ็กไอออนที่เหลืออยู่เจ็ด อาลายินดีด้วยกับการรอคอย ตอนนี้มึงได้แดกแล้ว เยี่ยมเลย ดูน่าทานมากเลยนะเนี่ย พวกมึงพูดอย่างอื่นกันเป็นไหมกูถามจริง นี่เงินที่ตกลงกันไว้ โอเค จ่ายเงินมาก็จบ ส่วนที่เหลือจะไงก็ช่าง เอาละเหยื่อรายต่อไปเป็นพ่อหัวเขียว วันนี้ว่าไง สวัสดี ได้ยินมาว่าคุณเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ดีที่สุดในโลกนี้เลย ฉันก็เลยอยากลองฝีมือคุณหน่อยว่ามันจะจริงไหม เอาจริงนะ บทพูดแม่งโคตรแปลกเลย ก็เพราะว่าตอนกูไปแดกข้าวในร้านที่กูไม่เคยแดก กูก็ไม่ได้พูดแบบนี้นะ เอาเป็น basic รัดไอออน โอเค ไปนั่งแล้วอย่าทำตัววุ่นวาย เดี๋ยวกูทำให้แดก เข้าใจ โอเค basic ทำยังไงวะ ใช้เนื้อสามสินะ แปะ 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 เรียบร้อย เอาละรับไปรอบนี้ของเหลือกูเยอะ จ่ายเงินมาแล้วใส่หัวไปได้ละ โอเค หมดวันได้เวลาไปพลิกป้ายหน้าร้านเล่นละ โอเคไม่มีอะไรใหม่ส่วนใหญ่ก็ได้หมดแล้ว ส่วนในพวกนี้ไม่รู้ใช้ทำหาอะไรแต่ซื้อๆไปหน่อยแล้วกัน โอเครู้สึกเงินเหลือซื้อนาฬิกาไปหน่อยแล้วกัน จากนั้นก็สแปมเกลือ อ๋อมีอีเวนต์เหรอเนี่ย ขอโทษด้วยแต่ร้านเราปิดแล้ว ก็ฉันไปล่าวัตถุดิบมากว่าจะได้ก็สี่ชั่วโมงแล้วช่วยรับออเดอร์ของฉันหน่อยไม่ได้เหรอ เดินไปดูอ้าวทีนี้ดันไม่มี choice ให้กูเลือกอีกฮะเอาวะ ร้านของเราคุณแค่สั่งเราก็จะทำให้ คุณไม่จำเป็นต้องไปล่าด้วยตัวเองหรอกนะ ว่าแต่คุณจับตัวอะไรมาล่ะใช่เหรอแต่กูว่าร้านนี้คือมึงแค่สั่งแล้วรอกูไปฟาร์มมอนรอแบบนานๆจนรากงอกนั่นแหละแต่เหมือนว่าไอ้หมอนี่มันมีของมาให้น่าจะเร็วขึ้นละมั้ง เรื่องนั้นฉันรู้แต่ฉันคิดว่านายไม่มีทางหามันได้แน่ๆ ฉันเลยหามาให้ ข้อเสนอคุณคือ ฉันอยากให้นายทำอะไรก็ได้จากวัตถุดิบนี้ เนื่องจากฉันหามาให้แล้วนายคงไม่ต้องใช้เวลานานมาก เอาเป็น เมนูอะไรก็ได้จากวัตถุดิบที่ให้ไป แลกกับเงิน หนึ่งหมื่น ซีเอาเป็นว่าฉันให้เวลานายสิบ เอ็กไอ ออนเลยละกัน ว่าไงให้ตายสิไฟบังคับเลือกข้อเดียวด้วยไอ้ช้อยเลือกหลากหลายก่อนหน้านี้มันหายไปไหนหมดวะ ตกลงเดี๋ยวผมล้างจานเสร็จทำให้ละกัน ได้สิแต่นายอยากให้เก็บวัตถุดิบที่ไหนล่ะมันยังมีชีวิตอยู่เลยนะเอาไปไว้ห้องใต้ดินก็ได้นี่กุญแจ ขอบคุณฉันจะรอนะ โอเค สงสัยต้องเชือดเองด้วยนะเนี่ย เสร็จแล้วใช้เวลาจับสี่ชั่วโมงแถมจับเป็นด้วยน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษมาก ลองไปดูดีกว่า ฉันเอาไว้ห้องใต้ดินแล้วหวังว่าจะไม่ผิดหวังนะ อ่าไฟบังคับต้องลงไปดูสินะนะ ไม่ได้ลงมานานเหมือนกันนะเนี่ยฝุ่นเยอะเป็นบ้า โอ้ นี่มันมนุษย์ อะไรเนี่ยจากเกมที่อักวาดอยู่ดีๆเนื้อเรื่องไม่เคลียร์ซะงั้น อืมเอาไงดีเนี่ย เอาเป็นนี้แล้วกัน เป็นอะไรไหม ฉันว่าต้องมีการเข้าใจผิดแน่เลย ลองกลับไปถามดีกว่า นายเห็นวัตถุดิบแล้วหรือยัง โอเคงั้นเอาเป็นบอกเป็นตรงๆแล้วกันเห็นละ เห็นแล้วงั้นเหรอพอจะทำให้ฉันได้ไหม ฉันมีขวานอยู่ตู้เก็บห้องใต้ดินมึงพูดอะไรให้กูกำกวมอยู่แล้วเหรอเนี่ยคือใช้เอาขวานมาฆ่าไอ้หมอนี่หรือว่าเอาไปเชือดคนที่จับมาวะ คุยไปคงไม่ได้อะไร ฉันมีขวานอยู่ตู้เก็บของใต้ดิน โอเค ทางเลือกแบบไม่มีช้อยสินะ ลงไปเอาขวานก่อนแล้วกัน ขวานอยู่ไหนวะ ขวานอยู่ไหนวะ คุณได้รับ Heavy Axe หนึ่ง โอเค เจอแล้ว จากนั้นก็ขึ้นไปจามหัวแม่งเนี่ยแหละ อือฮึทำอะไรไม่ได้ หรือว่าจะเอาขวานนี้ไปจามหัวเหยื่อวะ แมวหน้า มันน่าจะมีทางเลือกอื่นอยู่สิ โอเค ตัวเลือกอยู่ตรงนี้ ไม่ได้คุยปุ๊บเลยเชื่อทันทีสินะ โอเค ถามก่อนแล้วกัน เธอถูกคนนั้นจับมาหรือ ใช่ ฮะ แค่นี้นะ ไปคุยอีกทีสิ โอเค บทพูดเหมือนเดิม นี่ก็ต้องเชื่อสถานเดียวเลยเหรอเนี่ย แล้วถ้าไม่ทำอะไรล่ะ ถ้าฉันสามารถหาเนื้อที่เหมือนกับเนื้อมนุษย์ได้ ก็น่าจะพอหลอกกันได้ เย้ ตัวเลือกลับอ่ะ แบบนี้ต้องดูเมนูหน่อยละ อืม ไม่มีเลยเหรอเนี่ย อ๋อ เก็ตแล้ว สงสัยเอาขวานนั่นไปจามท่อนซุงที่ขวางสะพานตรงนั้นสิท่า เปิดทางสินะ ต้องการใช้ X ตัดไม้หรือไม่ ใช้สิ โอเค เปิดพื้นที่ใหม่แล้วได้เวลาสำรวจ โอ้ มอนใหม่ สงสัยต้องตีเจ้าตัวนี้ไปทำอาหารแน่เลย อือหือ ถ้าจะโหดขนาดนี้ กูว่าก็คงมันทำอาหารไม่ได้แน่เลย แต่ก็เฮ้ย คงไม่มีอะไรต่อนอกจากฟาร์มไอ้ตัวบ้านี้สินะ โอ้ แย่ละ เลือดที่ปิมหลอด ต้องหนีก่อนละ โอ้ รอดว่ะ อ้าว เฮ้ย ติด ติด ติดไปไม่ได้ อ้า ติดมอน ออกไม่ได้ คุณสลบไประหว่างการสำรวจ แอคไอออน ลบสาม ออเดอร์ล้มเหลวไม่สามารถทำได้ภายในเวลาที่กำหนด ฮะ เข้าอีเวนต์เหรอเนี่ย น่าเสียดายจังที่แกทำไม่สำเร็จ ฉันอุตส่าห์เอาวัตถุดิบมาให้ทั้งที แต่ทำไม่สำเร็จงั้นเหรอ ถ้าอยากจะโทษก็ไปโทษคนทำเกมไม่ใช่ความผิดกูนะ เปลืองแรงฉันจริงๆ ฉันอยากจะปล่อยไปหรอกนะ แต่แกรู้มากเกินไป เดี๋ยวนะ จังหวะนี้กูว่ามึงแปลกๆละ คือคุณมึงไม่อยากให้ใครรู้ว่ามึงกำลังแดกเนื้อมนุษย์ แต่มึงก็ดันจับมนุษย์เป็นๆมาให้พ่อครัวเขาเชือดเนี่ยนะ ทำไมมึงไม่แอบไปเชือดเองและแอบเอาเนื้อนั้นมาให้พ่อครัวเขาทำกินวะ แต่ก็นะ อย่างน้อยเกมมันก็กลับมาอัพบาทเหมือนเดิมนะ เอาล่ะ ส่วนตัวเลือกของผมก็ขัดขืนสินะ โอเค จังหวะนี้กูได้ตื้อแม่งแล้ว และโดยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวดูซิว่าจะชนะมันได้ไหม โอเค กูแตกกะไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้น โอเค และนี่คือความพยายามครั้งสุดท้ายของผมแล้ว ดูซิว่าจะผ่านไหม อืม ดูเหมือนไอ้เต่านี่อาจจะไม่ใช่ประเด็นแฮะ เพราะว่ายังไงกูก็ตีมันไม่ตาย หืม ดอกไม้ หรือว่าไปตีดอกไม้นั้นวะ อ้ายน่ารำคาญจริง โอเค ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวแม่งตื้อกูอีก เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองตีดูหน่อยแล้วกัน ใครบางอาจมันปลุกข้า โอเค ชัดเจน ดูท่าจะต้องสู้เจ้าตัวนี้ให้ชนะสินะ อ่ะ เลือดเหลือน้อยแล้ว หาของแดกก่อน อืม จะรอดไหมเนี่ย เอาไว้อีกที โอ้ โอ้ โอเค ไม่ไหวสินะ อ่ะ ติด ไม่สู้ ไม่สู้ หนี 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 โอ้ย อะไรวะเนี่ย อีกตัวเหรอ ไม่สู้ ไม่สู้ อ่า ช่วยด้วย กูหนีไม่ได้ พักเว้ย โดนมอนสองตัวสแปมใส่กู ว้า มาว่าตีก็ตี โอ้แม่งเอ้ย เออเฮือกตาย สวยชิบหายตายเพราะบั๊ก เปลืองแรงฉันจริงๆ ฉันอุตส่าห์ทำเกมแทบตายแต่มันดันมาติดบั๊กตรงนี้เนี่ยนะ ก็เกมมึงกากอะจะให้ทำไง ฉันก็บอกว่าเกมฉันยังไม่เสร็จ แต่ให้แกลองเล่น demo เฉยๆ แต่ยังกล้ามาปากดีกับฉันนั่นก็ตายซะ ก็มาดิ คนทำเกมก็คนทำเกมเดี๋ยวมึงตีแม่ง ฮะ
ปากดีนักเหรอ
โอ้ยเฮียโกงโกงเฮีย
ก็คนทำเกม ฟัง
ทุเรศว่ะ กูตีมึงไม่เข้าแต่ทำไมมึงตีกูแรงจังวะเฮียแม่งโกง
โอ้แม่ง
กูจะฟ้อง จี เอ็ม ให้แบนมึง เมื่อกี้กูปั่นเล่นเฉยๆนะ ไม่มีอะไรนะดัก <laughs> เอาล่ะ ทีนี้ก็เหลือเวสุดท้ายเลยนะ นั่นก็คือการฆ่าน้องไปทำอาหาร ขอโทษด้วยนะสาวน้อย แต่ถ้าเธออยากโทษใครแล้วก็ โทษไอ้คนทำเกมซะ ทำมอนแต่ละตัวแม่งโหดเกิน ใครจะฟาร์มทันวะเนี่ย ก็แย่หน่อยนะ ที่เธอต้องมาตายเพราะเรื่องโง่ๆแบบนี้ คุณได้รับ Human Light Meat หนึ่ง อืม เพลงหลังจากเพิ่งฆ่าคนมาเนี่ย ชิลจังเลยนะ เนื้อมนุษย์หนึ่ง ใส่เกลือสักนิดหน่อยแล้วกัน คุณได้รับอะไรไม่รู้หนึ่ง แอคไอออนเหลืออยู่เก้า เอาละกูทำของที่มึงอยากแดกเรียบร้อยแล้ว คุยไปคงไม่ได้อะไร ฉันมีขวานอยู่ห้องใต้ดิน เอาแดกสิเฮ้ย กูทำให้มึงแดกแล้วเนี่ย เกมเป็นบ้าอะไรวะ กูกดอะไรผิดปะเนี่ย โอเค เนื้อมนุษย์กูก็ทำไปแล้ว เสือกแม่งไม่แดกอีก โอเค ผมไปถามคนทำเกมมาแล้ว สรุป demo มันก็จบประมาณนี้แหละ ซึ่งเจ้าตัวเขาก็บอกว่า demo ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ซึ่งมันก็ไม่สมบูรณ์จริงๆนั่นแหละ แต่ถ้าไม่นับเรื่องความ awkward ของเนื้อเรื่องกับระบบการพูดที่แปลกๆนะ คือตัวเกมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี คือเป็นเกมที่มีระบบของการทำอาหารโดยที่แบบว่า เออต้องไปหาวัตถุดิบมาเพื่อทำอาหารไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมถึงแม้ว่าบางส่วนอาจจะให้อยากให้มันมีส่วนเมืองส่วนบ้านตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรไปเรื่อยๆอย่างนี้ เพื่อจะได้แบบเออมันมีอะไรดูมากกว่านี้หน่อยแต่อ่าโอเคก็ประมาณนี้แหละหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ที่พี่ทำวันนี้นะ ก็หวังว่า ส่วนตัวเกมจะเสร็จเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงนั้นก็เดี๋ยวพี่รอฟังทางคนสร้างเขาอีกทีเขาจะให้ทางนี้มาช่วยโปรโมทไหมก็ถ้าไงก็คงขอบคุณทุกท่านที่มารับชมฟังคลิปของพี่เพียงเท่านี้กันนะครับบ๊ายบายไปแล้ว